วันนี้ตื่นเช้าๆมาเก็บไข่ผำจากโรงเรือนเล็กๆของเรานะคะ เริ่มจากตักไข่ผำเบาๆเฉพาะที่ลอยน้ำ แล้วก็นำไปกรองด้วยมุ้งตาถี่นะคะ มุ้งตาถี่ก็จะเริ่มจากเบอร์ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แล้วตามด้วย สามสิบสอง นะคะ ก็คือตัวที่ช้อนไรแดงเป็นตัวสุดท้ายนะคะ เพื่อกรองสิ่งแปลกปลอมตามขนาด เวลานำไปล้างก็จะตักเฉพาะผำที่ลอย เพราะว่าเป็นผำที่แข็งแรงสมบูรณ์ที่สุดนะคะ ตักใส่ถุงซัก นำไปซักหรือเหวี่ยงน้ำจนน้ำใสนะคะ เพราะว่าตัวผำเนี่ยมีตะไคร่น้ำเกาะ แล้วก็นำไปอบด้วยโอโซนฆ่าเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นนะคะ จากนั้นเราค่อยนำมาปั่นหมาก แล้วก็จะได้ผำสดสะอาดพร้อมรับประทานนะคะ ท่านใดที่ซื้อผำจากฟาร์มของเราสามารถนำไปผัดไปแกงได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องล้างอีกนะคะ สนใจติดต่อทางเพจผากลางนาบ้านดานะคะ ฟาร์มไข่ผำนี่อยู่ที่บ้านผากลางนา อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีค่ะ หรือติดต่อโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สาม สอง หก เก้า ห้า ค่ะ